สติกเกอร์มาเลยเธอเมียนมาโพสต์อยู่ นี่เมียนมาอยู่นี่เมียนมาเอาเร็วใครจะเชียร์เมียนมา เห็นเอ็นดีไหมนางแตกสาว นางแตกสาวอ่ะไฮ สวยๆทุกคนเลยนะครับอ้าวสติกเกอร์มา เห็นแล้วยังไง สวยไหมนาง สวยอ่ะสวยไหมบอกสวย20คนครบแล้วครับเย้ สวยมากสวยมาก
Today,
Yeah. Yes.
Your hair is red, the body is red, the body is giving.
ว้าว <laughs> Beautiful. คุย ต่อ ฉัน